รหัส
อ๋อ ข้อ
โอ้รหัสไอ้เหี้ยเอ้ยเดาถูกได้ไงวะ
เอาไอ้สัตว์
กูไม่กูไม่เคยคิดที่จะเดารหัสนี้มาตลอดเลยนะเว้ย ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าว่าที่จะเดารหัสนี้ถูกอะ โอเคเล่าต่อเลยไหมเนี่ย อยากฟังว่ะ
เออทีนี้กูเปิดกาชาใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เรื่องที่ไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเว้ย ทีนี้ไอ้กล่องไอ้ตู้กาชาที่มันแบบขึ้นมาบอกว่า สุ่มอีกสิบครั้งได้การันตีตัว S แน่นอนทีนี้กูสุ่มไปแค่ครั้งเดียวอ่ะ มันตัว S โผล่มาจากไหนไม่รู้อ่ะแล้วแม่งก็แล้วแม่งก็รีตู้ให้กูเฉยแล้วกูก็งงแดกเลย กูกดสิบครั้งแต่ตอนไหนวะ เกมแม่งบั๊กเว้ย
เอ้าไม่ได้หมายถึงคนทักอะไรนั่นเหรอ มันว่ามีคนทัก
ใช่มันก็หมายถึง ตอนที่กูเปิดกาชาอยู่เว้ยมันก็มีคน
อ่า
เมื่อวานเนี่ยแหละ เมื่อวานกูนี่ไม่ได้ไปลงกิวใช่ไหมคือกูต้องไปส่งช้างทุก ทุกตอนสองทุ่มครึ่งเจ๊ว่าด่าเลยเขาแค่มา แค่มาพิมพ์คำว่าเฮอเนี่ยไอ้คำว่าเฮอคำนี้มันแปลได้หลายหลายอย่างมากเลยนะเว้ย
ไอ้ละนะเฮ้อ
เข้าใจไหม ทีเนี้ยพอกูอารมณ์เสียกูไปเปิดกาชาเล่นเว้ย แล้วกูไปอ่านว่าสุ่มอีกสิบครั้งได้ตัว S การันตีตัว S เลย
อืม
แต่ว่ากูสุ่มครั้งเดียวแล้วกูก็ได้ S แบบงงแล้วมันก็ล้างตู้ให้กูหมดเลยคืออะไรวะกูต้องมาเปิดใหม่อีกร้อยตัว ซิน คืออะไร
แล้วแล้วแล้วคนทักนี่หมายถึงอะไรคนทักเนี่ย
แล้วกูก็ได้
ฮะ
เขาหมายถึงเพื่อนกันตลอดไปไอ้เหี้ย
ตายเลยตายเลยอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว นั่นแหละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
มารีไว
ไม่งดูแบต
รีไวผู้นี้ ไททันเล็บหกตัว
เดี๋ยวนะทำไมหน้าจอค้างเนี่ย
เริ่มตัวเองเนี่ย
ทำไมยังไม่เกิด ทำไมเมาส์เร็วๆ กดเร็ว
ทดสอบ
ทับ restart ดิ คำในคำสั่ง ทับแล้วก็คำว่า restart
ทับแล้วก็รี สตาร์ท อืมวักตะ
เซิร์ฟค้างเปล่าวะ โอ้ man เอาเรื่องเกินเอ
ได้ละ
อ โอ้ โอ้โห การเล่นน่าจะเป็นแบนแบบนี้
กันเถอะ
พันยี่สิบสี่
ไททันตัวนี้มัน ไททันโคตร
ลากันนะ
กันนะ
อุ้ย มันวอร์มมืออยู่
ทำไรอะ
มันอยู่ในช่วงวอร์มมือ
วางมือ
ใช่ ไอ้กันไม่เข้ามา ไอ้กันไปนอนแล้วเหรอ
เออ
กันนอนแล้วอะ
โถ
ไม่เข้ามาเลย ปิดไมค์ปิดหูฟัง โอ เอ็ม จี ทักไปเป็นปีก็ไม่ได้ยิน
อนิเมะมึง
มานะครับ
เอยู
ตืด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 ฮะ โดราเอมอนโอ้ไม่ใช่ นารูโตะ
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงอะ เป็นไปได้ยังไง
เก่งอยู่แล้วไงล่ะ
เฮ้อเฮ้ย เสียง มาเล่นอะไรให้เขาดู เฮ้ย นารูโตะอีกตัว นารูโตะเต็มเมืองเลย <laughs> กระพิว ไม่ใช่แค่หนึ่ง <laughs> มากกว่าเก้าพัน <laughs> ฮะ ทำไมฝีมือเจ้าถึงพัฒนาได้ขึ้นมากขนาดนี้ หลังจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่โดนไททันทับไป เจ้าก็พัฒนาฝีมือมากเลยสินะ
ใช่แล้ว
ข้ายังไม่ พัฒนาเลย
Triple kill
ฮะ เป็นไปได้ยังไงกันนะ ฮะ โอ้ นั่นมันไททันรีไวล์นี่นะ ไททันรีไวล์ เจ้าจะเอาเรื่องเกินไปนะ สิบเอ็ดคิวแล้ว นี่มันระดับแค่ระดับ
สิบเอ็ดคิว
normal เท่านั้นเอง
อืม แบบนี้มันยัง easy เกินไปนะ
กูยังไปไม่ถึงไททันเลยฮัลโหล ขอมั่งสักตัวหนึ่ง อย่าตาย รีไวล์ บังตา ขอ ขอ
นก
ไอสัตว์เอ้ย ขอสักตัว
เข้าไปฝึกมือมาแล้วนะ
ตืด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 โห นารูโตะ
ซาสึเกะ
ซาสึเกะเลยนะ ซาสึเกะ
โอเค
ซาสึเกะ ซาสึเกะ
อ๋อ
จะให้เดี๋ยวนี้แหละซาสึเกะ
รู้แล้ว
โอ้ยไม่นะ นารูโตะวิปริต
อุ้ย
ชิบหายกูแล้วไง กูกด ดับเบิลยู รัวๆแล้ว อุ้ย นารูโตะวิปริต ชิบหายกูแล้ว
Holy shit man
อุ้ย นารูโตะ เดี๋ยวนะนารูโตะ จริงจังนะเซ่ อย่าวิปริตแบบนั้นน่ะ
เฮลมี กาย
กูต่างหากแต่ว่าเฮลมีสัส ไม่เอาน่า มันแค่รอบวอร์มอะ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
แค่ warm เฉยๆ
ว่ารอบต่อไปนี้นี่แหละ
เอางี้ถ้าเราผ่าน normal ไปได้แล้วไปต่อต่อที่
คือการเอาจริงของผม
hard ต่อเลยเว้ย
ต่อไปนี้แหละเว้ยคือการเอาจริง
ไม่แล้วเว้ย
จะไม่มีการเล่นอะไรทั้งนั้น
กูจะไม่ตายแล้วเว้ย
เนี่ยดูจากการโหนสลิงเนี่ย
จะไม่ตาย
โคตรโปร โคตรโปร
เหี้ย
เนี่ยลงมาแบบนี้ ชัดเจนว่าต้องดึงขึ้นไปบนบ้าน ชัดเจน แล้วก็ นี่ เป็นไง โอ้โห สุดยอดไปเลยครับพี่ ฮะ นารูโตะ ซาสึเกะ ผมอย่างยอมเลยอ่ะ ซาสึเกะ นารูโตะ <laughs> ดูนารูโตะไปเนี่ย นารูโตะ
เฮ้ย
นารูโตะ
น้อย
นารูโตะตัดตัดทรงนักเรียนซะด้วย นารูโตะใจเย็นๆสิ
เฮ้ยสัก
ไปแล้วเชียว เมื่อกี้แค่วอร์มน่าจะไททัน เจอนี่น้อย
เย็น
ใช่ ใช่ กูติดอ้อมแขนมันกอดกู <laughs> กอดทำไม
ไม่หรอก
ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้
เขาต้องการความเมตตาจากเรา
เอ้ย อย่างสวยงามภาพพิกเซลแตก ภาพที่เขาถ่ายทำพิกเซลแตกแบบนี้เนี่ย เกมคุณภาพนะ ฮะ
Fuck man.
นั่นมันอะ เอช อาร์ เค ครั้งแรกแต่ได้เจอแล้ว อย่าเพิ่งฆ่าเขา นั่นมัน เอช อาร์ เค อ้าว
I want to kill him.
What the kill him ทำไมหน้าตีอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวจริงนะเนี่ย ไม่ใช่ตัวจริง ฆ่า ฆ่า ฆ่าได้ ฆ่าได้ ปาดตาก็ไม่โดนอีกกู นารูโตะ ไอ้ยี่นารูโตะมัน มันเยอะจังวะ
My god.
ไอ้นารูโตะเยอะเกินไปแล้วนะกาฟิล มึง setting นารูโตะมาปะเนี่ย
อุ้ยเร็วรีบเข้า
ช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ช่วยเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวรีบเข้ามาตัว โหนเลย
โอ้เวลาอีกตั้งห้าพันวิอ่ะกาฟิล ใช่ไหม
กูน่าจะปรับเวลาให้น้อยกว่านี้
ห้าพันวิก็เดินเล่นชิวๆกันไป วิ่งหาไม่เจอเลยหามันแก๊สจะหมดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มึงพูดว่าเวลาจะหมดแล้ว
แก๊สจะหมด มันน่าถึงเวลา
แก๊สจะหมด แก๊สจะหมดพี่จ๋าไปเติมแก๊สดิ
แก๊สกูเนี่ยไม่ได้หมายถึงแก๊สถัง
แก๊สอยู่ตรงจุดเกิดอะ
ไม่หาไททันอยู่ อยากใช้มันคุ้มอ่ะ อยากให้เหมือนในเรื่องแบบว่า ฮะ แก๊สหมดอ่ะ ทำยังไงดีนะ <laughs> แบบ feeling มันแบบมันจะลุ้นไงเนี่ย แก๊สหมด ตรงนี้เติมแล้วเราก็โดนไททันแดกอะไรแบบนี้เออ
อืม
แป
ลองทำดูเนี่ย
นอู้ยังแว้นน่ะแว้นกว่านี้ไม่มีแล้ว
เออ
นอกจาก Challenge Pro
คุณรีไวบีหนึ่งครับคุณต้องการอะไรจากผมงั้นแล้วก็ งั้นเหรอ
มึงอะดีหนึ่งบ้าไปแล้ว <laughs> หลันอะไรหรือเปล่า วิธีหาไททันง่ายๆนี่คือหาจากที่ไหนวะเนี่ย มันตัวเตี้ยกัน
ลองสำรวจไปว่า อาจจะเจอก็ได้ในโซนนี้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ไปเรื่อยๆนี่ตรงนั้นหลังอยู่ข้างหลัง
เจอแล้ว โอลาเลฟ แกมึงอาจแทงหัวดีโอ
เอาดีๆนะเว้ย
ข้ามาลัก ให้ไททันมันยังเหลือสามเหมือนเดิมปะข้างหลัง แปลกๆแล้วนะ <laughs> เอาลดละ ฮะ เอาเหี้ยเห็นหัวบ้านเป็นหัวไททันไอสัตว์ บ้าไปแล้ว ผมว่าผมทนไม่ไหวแล้วอะเอ้าเฮ้ย น้ำมันเพนนี่นะทรงผมส้มๆแบบนั้น
นี่ผมทนไม่ เพน
เฮ้ย ไป warm warm up warm up กันก่อน ดีมาก
ดีมากเลยรีไว
มึงถอดสูทมาทำไมอะฮัลโหล มีรีวายหนึ่งคนเหมือนมีทหารร้อยคนอะ แต่ทำไมรีวายยังฆ่าไททันไม่หมดเลยนี่
แต่ว่าถ้ามีรีไวสองคน นะ
ฮะ
มีคนเข้ามา
อ้าว มีมิด assassin ว่ะ
รีบทุบมันเลย
ได้เวลาเตะแล้วครับ เราไม่ชอบคนเล่น mod อะ ป้าบก็ให้
โอ้ดีมากเลย นายทำดีมากเลยรีไว
เอ้าโหวตแค่คนเดียวก็เตะแล้วเหรอ อะไรวะ เอาอย่างนี้คนอื่นเข้ามาก็เตะเราได้ดิ
เออ
เตะหัวหน้าห้องแบบ อยู่ไหนอะไททัน ออกไม่ฆ่าข้าเดี๋ยวนี้เลย
ก่อนเลย เดี๋ยวฉันดูให้
แต่ฉัน ดูฉันทีนะ
ต้องห่วงนะ
ฉัน ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย ฉันทำอะไร
นายกำลังเล่นกายกรรมอะไรอยู่น่ะ
หาไททันไม่เจอ เป้าเอาเหี้ยว่าจะพุ่ง
หมุนสลิงไปเรื่อยๆ
ชี้
คือ
ฟู
คือมึงใช้เครื่อง ทรี ดี ได้ห่วยแตกมากเลยมัน
เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
เครื่อง ทรี ดี คืออะไรวะ
เครื่อง ทรี ดี What the flip is that โอ้รู้แล้วจุดที่จะหาได้ เราเสียเวลากันมามากพอแล้ว <laughs> ฉะนั้น
ถือว่าเราผ่านนะครับ แล้วต่อไปเราจะไปเล่นโหมด
อ่ะ
hard กันต่อนะ
จัดกันไป
โหมด รีไวคนเดิม
โอ้โหรหัสนี้ชื่อเหมือนช่องใครบางคนเลยฮะ
กดฆ่าตัวตายไงนะ
What the f is this ไม่รู้กันก็ตัวตาย ก็ตัวทียังไงล่ะ
ชนกำแพงตาย
เอเรนเยเกอร์ตืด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 อะ
เกม
อ่ะดิ กี้
มาเลย
ไปฆ่านารูโตะ ซาสึเกะ ผมยังหาไม่หายเลยนะเนี่ยซาสึเกะเนี่ย เออ คุณคิดได้ยังไงกันสำเนียงแบบนั้นน่ะ บางทีผมก็สงสัยนะ เฮ้ยผมเจอไททันแล้ว
ชี
เจอไททัน
First
เจอไททันแล้ว
Blood
ผมผมคือหน่วยสำรวจคือเอเรนเยเกอร์
Double kill
one kill ทำสกอร์ได้กากมากเลยอ่ะ โอ้คุณบวกกันได้ตั้งพันหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห ผมทำอะไรของผมเนี่ยผมไม่อยากรู้เลย ผมยิงว่าว ผมยิงว้าว ผมสำรวจไททัน แต่ผมหาไม่เจอและเครื่องยิงสามมิติผมก็ยิงไม่ถึงแต่ก็ถึง
ทำไมโหมด hard มัน hard จริงไหมเนี่ย easy กันไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ผมติดที่กำแพงผมหาไททันไม่เจอเลย
วิธีที่หาที่ท่านเจอคือกดตัวทียังไงล่ะ
ฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอง มันเข้าหน่วยสำรวจได้ยังไงกันล่ะ ฮะ เจอไททันแล้ว แกบังอาจแดกแม่ของฉัน Shinei Kakyoin! ฮะแปลกนะ Kakyoin อ้าว
What do you do?
Kakyoin นั่นแหละไอตัวนั้นแหละที่มันกินผม กล้าบอล เออไป
ผมจะเล่นไม่ได้แล้วนะ
ฆ่ามัน ทำไม ผมรู้ว่าคุณทำได้นั่นแหละ คุณคุณอย่าลืมดูดาบคุณด้วย
อืม
เปลี่ยนดาบดิรออะไร หรือว่ามันเป็นดาบบั๊กของกู
เป็นดาบทำไม
เออมันเป็นลูกโอ้โห
เป็นดาบแล้วโอ้โห
หนาลูโตทำถึงขนาดนี้เลยกันเหรอโอ้โหเดี๋ยวโดนซ้ำรอยไหมเนี่ย อุ้ย หัวแซงว่ามันดาบบั๊กของกูมันเป็นสีเหลืองอะ ดาบบั๊กดาบบั๊ก อ้าวเฮ้ยเฮ้ยคนมีสเต็ปหลบแฮะเฮ้ย นารูโตะ ล้างแค้นเพื่อประเทศผมด้วย เฮ้ยข้ามมันสิเราเชี่ยอะไรนะ
แป๊บนึง
โอ้ยติดกำแพงบ้าน เราเกิดเลยดีกว่าเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนคืนเลย โอ้โหผ่านมาอย่างรวดเร็วเลยครับ แป๊บเดียวเลยสปอร์แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่ามึงกดตัวทีอ่ะใช่ไหม เออไม่มีใครรู้หรอก
ใครรู้
ใช่ไม่ได้บอกด้วยไม่ได้ไม่ได้บอกออกคลิปอ่ะ จะมีใครรู้อ่ะ
เอ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เจอได้ทันวะ
เฮ้ยแล้วมันโปรดาเลฟตัวจริงเลยนี่หว่า ฟิล เอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้า เท้าของไททันเหรอ ไททัน โปรนาเลฟตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ อุ้ยชนบ้าน ใจเย็นลงพื้นก่อน อุ้ยถ้าเอเลนนี่มัน ม้วนม้วนเนาะ
อือฮึ
นั่นใครกันนะ มันไฟกับไททันเนี่ยจัมเปอร์อ๋อนี่ไงไอ้พวกจัมเปอร์มันตัวกระโดดแน่เลย จัมเปอร์ชื่อก็บอก ใจเย็นเอง
เอ๊ะกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเด็ดเกือบเด็ด ตัวนี้มันเล่นยากมากเลย ฆ่ามาซะรีไว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอเลนพุ่งว่าว
เรื่องไหมเนี่ย
เอาละ <laughs> ไม่ให้ลุกครับไม่ให้ลุก นอนตลอดกาล
เจอ ทรงทรงโมฮอค
ซาสึเกะ
ทรงชาวล็อก
ผมทำนะผม ให้ได้คิวบ้างเถอะ
ทรีโปคิวก็บอกแล้วเนี่ยคือ
โปนาเลฟดิเดี๋ยวโปนาเลฟตัวจริง แล้ว
The Slayer The Slayer of Titan
ขอฆ่าขอฆ่าโปนาเลฟ โอ้เฮ้ยแต่มันไม่ใช่โปนาเลฟตัวจริงมันเปลี่ยนทรงผม มันมันโตเกียวกูล ซึ่งกูไม่เคยดูด้วย
อือ
อุ้ย อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็ว
เล็งดี
ถ้ามัน
อุ้ยเป็นไงท่าหลบท่าหลบ
เอเลนได้ทำอะไรน่ะ
อุ้ยท่าหลบ
เอเลน
จะหายแล้วจะหาย อ้าวแปลงร่างแปลงไม่ได้มันยังเป็นท่านี้เออ
Human
แปลงร่าง
fail
คาเมนไรเดอร์
<laughs>
เอาแกแกไม่อาจแกมาทำร้ายผู้ปกครองของฉันฉันจะฆ่าแกในท่านน่ะย่า
เออเจอละ
ฉันจะฆ่าแกแต่ท่านทำร้ายผู้ปกครองของฉันนี่แล้วล่ะนั่งเล่นดูเชียวนะตรงนั้นอะแล้วตรงหน้าประตูมันพุ่งอะไรวะเนี่ยมันนั่งหลับสบายใจเลยโอ้ฮะมันวิปริตนี่นะมันหน้าตาเออค่อนข้างที่จะ
อุ้ยเหี้ย อู้ฟันไข่มัน
อะไรวะ
เมื่อกี้ตัวเห็นว่าเองฟันไข่
ใช่เหรอกูฟันสันหลังมันนะเว้ย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ข้างหลังเลยสักนิดเลยเว้ย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยน้ำมันนารูโตะ
อุ้ย
ข้าได้เจอนารูโตะแล้ว
ไหนวะแม่งมาสองตัวเลย
เสียงเท้าด้วยแต่ที่มาจากทางขวามันไปทางไหนแล้ววะทำไมไม่เห็นมันเลยอ่ะได้ยินแล้วนี่ไงด้านหน้าเลยนี่วะนารูโตะวิปริตอย่างนั้นเหรอกระโดดซะสิโอ้ยชิบหายกูแล้วชิบหายกูโอ้ตันรีไวกระเคียว
ไอ้เล่นกูไปอีกอะอยู่ตรงนั้นสินะ
ยี่สิบนาทีหรือเปล่าพอไปแค่นี้ด้วยเนาะ
กูฟันตูดมันเฮ้ย
ล้างแค้นมาเลยจบด้วยภาพสวยๆงาม